บอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์วันพุธที่ 31 มกราคม 2567 นะครับ ส่งท้ายสิ้นเดือนกับซุปเปอร์บิ๊กแมตช์ทางหน้าของพรีเมียร์ลีกครับลิเวอร์พูลเปิดบ้านรับการมาเยือนของเชลซีนะครับ ก็ถือว่าคู่นี้มีผลต่อหัวตารางแน่ๆนะฮะ แล้วก็วันนี้นะครับซิตี้เจอกับเบิร์นลี่ย์ครับ เตะเวลา 2:30 นะครับ เช่นเดียวกับสเปอร์กับทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดนะครับ เราหยิบยกพรีเมียร์ลีกทั้งหมดเลย 3 คู่มาคุยกันนะครับ ก็หวังว่าวันนี้ผลงานจะออกมาด้วยดีนะผลงาน <laughs> นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านคนที่คงให้แรงสนับสนุนช่องบอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์ทั้งกดไลค์กดแชร์รวมถึงกดติดตามกันด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดทุกคลิปของเรานะครับ คลิปของเราอาจจะยาวหน่อยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ คนติดตามใหม่นะครับ ก็เป็นอาจจะออกแนวเจาะลึกแล้วก็แสดงมุมมองของต่างชาตินะครับ ว่าเขามองเกมนี้ว่ายังไงกันบ้างนะครับสำหรับสื่อท้องถิ่นด้วยนะครับ สื่อรอบโลกด้วยนะครับ ดังนั้นวันนี้เดี๋ยวมาลุ้นรับชมรับฟังกันนะสำหรับช่องบอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์ของเรานะครับ เช่นเคยครับบอลคู่ซุปเปอร์บิ๊กแมตช์คู่นี้ครับอย่าลืมนะครับติดแฮชแท็กแล้วก็ทายผลกันมาด้วยนะครับทายถูกรับฟรี100 บาท แล้วก็ส่งผลการทายไปที่ @kbb168 นะครับใครที่ติดตามกันอยู่ผมส่งทีเด็ดให้ทุกค่ำคืนนะครับถ้าใครอยากได้ทีเด็ดนะก็แอดมาครับ @kbb168 นะครับ ก็นะฮะสำหรับผลงานเมื่อคืนครับนิวคาสเซิลครับพลิกล็อกนะครับผมคิดว่าน่าจะแค่เสมอฮะนิวคาสเซิลบุกไปชนะถึง3-1นะครับโอ้โหก็อุตลุดเลยทีเดียว ส่วนอาร์เซนอลเช่นเคยครับ เสียบอลง่ายๆนะครับเสียลูกประตูพลาด แบบเดิมเลยนะครับทั้งที่จะชนะแบบง่ายๆด้วยนะครับแล้วก็มาโดนในนาทีที่ 89นะครับที่จริงน่าจะกินเต็มไปด้วยซ้ำนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งเมื่อวานผม สูงทางด้านของไบรตันมั้งครับโอ้โหเจอลูตันทาวสอนงานไปถึง4-0นะก็สเต็ปแตกไปนะครับแต่เสียหูไป1ตัวสำหรับทางด้านของอาร์เซนอลแค่นั้นเองครับวันนี้มาลุยกันต่อนะครับ นะวันนี้ก่อนเริ่มเกมเลยครับ10 สิ่งที่น่าสนใจนะครับก็ในสื่อของต่างชาติเลยครับ This is Anfield นะครับสื่อท้องถิ่นของลิเวอร์พูลเลยนะครับวันนี้นะครับก็ทีมอัปเดตก็ไม่มีอะไรมากนะครับอาร์โนนะครับพร้อมที่จะลงเช่นเดียวกับทางด้านของซูบอสไลท์แล้วก็แอนดรูโรเบอร์สันนะครับก็กลับมาลงทั้งหมดในเกมที่เจอกับนอริชนะครับแล้วหวังว่าเกมนี้เนี่ยจะลงมาด้วยนะครับแม็กลิเทอร์ครับกับทางด้านของเทียโก้ก็ลงมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมแล้วนะหวังว่านะครับจะไม่มีปัญหาใดๆเหมือนกันนะครับส่วนเชลซีครับ เลวี่โควิลครับอดีตเป้าหมายของลิเวอร์พูลมีแนวโน้มที่จะพลาดในเกมวันนี้นะครับเนื่องจากมีการบาดเจ็บเอ็นร้อยหวาย นะฮะส่วนตัวอื่นๆอย่างมาโรกุสโตนะครับลิชเจมนะครับคูคูเรล่านะครับราเวียนะครับอูโกชุกวูรวมถึงโฟแฟน่านะครับหายไปแน่ๆครับในเกมนี้ส่วนคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูกับชาโลบาก็น่าจะนั่งเป็นสำรองก่อนนะครับน่าจะไม่พร้อม90 นาที นะครับเกมนี้อาจจะเป็นเกมทดสอบรอบชิงชนะเลิศสำหรับบอลคาราบาวครับนี่เขาว่าแบบนั้นนะครับซึ่งจะเตะกันใน วันที่ 25 กุมภาพันธ์มั้งครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ 25 กุมภาพันธ์นะครับคล็อปนี่นะครับอันที่4นะฮะที่น่าติดตามครับวันนี้คล็อปนะฮะใกล้จะถึงหลักชัยแล้วคล็อปจะเก็บนะครับชัยชนะที่เกมที่200กับลิเวอร์พูลนะครับถ้าวันนี้ถ้าเขาชนะ นะครับส่วนลิเวอร์พูลครับ ค่อนข้างตันครับเมื่อเจอกับเชลซีเนี่ยเสมอกันมายาวๆเลย นะครับสถิติที่เจอกัน7นัดหลังสุดเนี่ยเสมอนะครับโคพาลเมอร์ยังคงอันตรายฮะสำหรับเกมในวันนี้นะครับข้อที่6นะน่าจับตามองเหมือนกันกดไปแล้ว13ประตูนะครับ วันนี้น่าจะเลือกลงเนี่ยนะครับก็เป็นทางด้านของอลิสันเบเกอร์นะครับอาโน ฟันไดยืนคู่กับโกนาเด้ครับโจโกเมสยังคงปักหลักในแดนซ้ายน่าจะไม่สตาร์ทแอนดรูโรเบอร์สันนะครับก็ต้องลุ้นกันต่อนะฮะให้โอกาสโกเมสต่ออีกนิดนึงเนื่องจากโชว์ผลงานได้ดีพอสมควรนะครับแม็กลิเทอร์ฮะโซโบนะครับเคอร์ติสโจนครับโชว์ผลงานได้ดีจริงๆฮะ ดีแอสโจต้าแล้วก็นูนเยสนะครับ ซาร่ายังคงไม่กลับมานะครับแล้วก็เกมในวันนี้เนี่ยนะครับหวังว่าเป็นโชคดีของลิเวอร์พูลนะครับ ลิเวอร์พูลเนี่ยต้องโชคดีฮะก็ออกมาแบบว่า นะครับออกมาจิตวิทยานิดนึงครับสำหรับเจอร์เก้นคล็อปนะฮะบอกว่าเราโชคดีนะที่เราไม่ได้ลาเวียกับมาไกเซโดนะฮะนี่นะครับอาจจะเย้ยหยันนิดนึงนะครับวันนี้เทียนี่ฮะกลับมานะครับเป่าอีกครั้งหลังจากแฟนบอลของลิเวอร์พูลบอกว่า fuck off เทียนี่นะฮะก็ในเกมที่เจอกับเบรนท์ฟอร์ดตัดสินอาจจะเอียงๆบ้างนะฮะส่วนนะครับวันนี้ครับ keep off นะฮะ with the action นะครับก็หวังว่าลิเวอร์พูลจะโชว์ผลงานได้ดีนะครับก็เป็น 10 ข้อที่น่ารู้ก่อนเริ่มเกมวันนี้นะฮะส่วนนะครับข้อมูลสถิติที่น่าสนใจก่อนเริ่มเกมนะในวันนี้นะก็ นะครับไปดูกันข้อมูลจากนะครับ bbc.com นะครับ7ครั้งหลังสุดเสมอกันนะครับแล้วก็ทีมจากเมอร์ซี่ไซด์ครับลิเวอร์พูลแพ้เพียงแค่เกมเดียวจาก 11 เกมในพรีเมียร์ลีกที่เจอกับเชลซีก็ถือว่าสถิติยังคงดุดันครับสำหรับลิเวอร์พูลนะครับลิเวอร์พูลปีนี้เนี่ย นะครับ ทีมหัวตารางลิเวอร์พูลไม่ชนะใครเลยนะที่คุยกันรอบก่อนนะครับดังนั้นวันนี้ก็อันตรายเหมือนกันเจอทีม big name เนี่ยไม่สามารถเก็บชัยได้เลยนะสำหรับลิเวอร์พูลอันตรายนะครับ ที่น่าสนใจของลิเวอร์พูลตอนนี้เนี่ยนะครับลิเวอร์พูลไม่แพ้ใครมา 14 เกมติดในลีกสูงสุดแล้วนะครับความพ่ายแพ้ต่อสเปอร์เมื่อเดือนกันยายนถือว่านะครับเป็นเกมแพ้ครั้งเดียวใน 32 นัดในลีกนะครับแต่ละประตูของลิเวอร์พูลเกิดขึ้นในครึ่งหลังฮะสำหรับ 9 ประตูหลังสุดของลิเวอร์พูลนะเจอร์เก้นคล็อปกำลังจะหาชัยชนะนัดที่ 200 นะครับ แล้วก็ส่วนเชลซีครับข้อมูลที่น่าสนใจของเชลซีนะครับก็พวกเขาชนะ 18 เกมในพรีเมียร์ลีกนะครับแล้วก็หวังว่าจะนะครับเป็นประวัติศาสตร์อีกครั้งนะครับเมื่อเจอกับจ่าฝูงนะเขาบอกว่าแบบนั้น นะครับเชลซี ก็บอกว่าเกมเยือนเนี่ยเสียประตูค่อนข้างที่จะบ่อยเลยทีเดียวนะฮะ6นัดหลังสุดเนี่ยเสียประตูทุกเกมเลยในเกมเยือนนะครับโคพาลเมอร์ยิงไปแล้ว9ประตูในซีซั่นนี้ครับน่าจับตามองจริงๆนะครับ ส่วนสถิติอื่นก็นะครับมีลิเวอร์พูลข่มในบ้านกันนั่นเองครับถ้าสรุปนะครับดังนั้นเกมวันนี้เนี่ยไปดูกันนิดหนึ่งครับลิเวอร์พูลอยู่อันดับที่1ฮะ มี48แต้มนะครับส่วนทางด้านของ เชลซีเนี่ยอยู่อันดับที่10มี31แต้มนะฮะเกมในบ้านของลิเวอร์พูลอยู่อันดับที่2ของลีกไม่แพ้ใครเลยนะฮะก็ถือว่าดุดันพอสมควรฮะเกมเยือนของเชลซีอยู่อันดับที่8ของลีกชนะ4จาก10เกมนะครับแพ้ไป5นะครับบวก0นะยิง17เสีย17นะครับนะเกมในวันนี้ก็ต้องไปลุ้นกันดูครับสถิติที่เจอกันเนี่ยนะครับ7นัดหลังสุดก็อย่างว่าเมื่อกี้นะเสมอกันรวดเลยนะซีซั่นที่ผ่านมาก็เกมแรกเสมอกันมา1-1ฮะสุดมันเหมือนกันครับเป็นทางด้านของโมซาร่ายิงไปก่อน นะครับหลุยส์ดิอาซยิงไปนะโมซาร่าแอสซิสต์ในนาทีที่18นะครับแล้วก็เบนชีเวลสังหารนะฮะเบนชีเวลแอสซิสต์กับเอ็กเซลนะครับซิดิซาซี่ในนาทีที่37นอกนั้นครึ่งหลังเนี่ยนะฮะก็เหนื่อยเหลือเกินลิเวอร์พูลในเกมนั้นเนี่ยเป็นรองในเรื่องของการผ่านบอลนะครับการครองบอลเนี่ยเป็นรองครึ่งต่อครึ่งเลย นะครับแต่เอาตัวรอดมาได้ด้วยดีด้วยนะครับวันนี้นะฮะน่าจะเป็นชุดเดิมครับสำหรับลิเวอร์พูลนะขาดแค่ ซาร่าเนี่ยเป็นดาร์วินนูนเยสนะครับส่วนทางด้านของ เชลซีเนี่ยก็ต้องไปลุ้นดูครับว่าใครจะลงมาในเกมนี้กันบ้างนะครับก็ถือว่ายังคงความดุดันกันอยู่เมื่อทั้งคู่เจอกันนะสถิติยังคงหยิบยกในผลเสมอนะฮะลิเวอร์พูลเพิ่งผ่านเกม FA คัพมานะครับเข้ารอบไปอีกแล้วนะครับเจอกับนอริชเนี่ยถล่มไปถึง5-2นะครับใครต่อเกือบตายเหมือนกันนะฮะมาในช่วงท้ายเกมเลยนะครับก่อนหน้านี้เสมอฟูแล่มครับในบอลถ้วยแล้วก็เข้ารอบไปนะครับซึ่งนัดแรกชนะไป 2-1 นะครับส่วนเกมในลีกเนี่ยนะครับที่พลาดเสมอมีเสมอแมนยูนะครับเสมอ อาร์เซนอลนะครับเสมอแมนซิตี้คือโซนบนน่ะเขาเก็บไม่ค่อยได้เลยฮะสำหรับลูกทีมเหมือนเจอร์เก้นคล็อปนะนอกนั้นไม่มีปัญหาใดๆนะครับเกมในบ้านตอนนี้5นัดหลังสุดนะครับมีเสมออาร์เซนอลกับแมนยูนอกนั้นเก็บเรียบทั้งหมดนะครับส่วนเชลซีเพิ่งเสมอแอสตันวิลล่ามานะครับก็ต้องไป rerun FA คัพอีก1เกมแล้วกัน นะครับส่วนก่อนหน้านี้เนี่ยชนะมิดเดิลสโบถึง 6-1 นะครับกดโบโลยับเลยแล้วก็เข้าไปชิงกับลิเวอร์พูลแน่นอนนะครับฟอร์มดีอย่างต่อเนื่องนะสำหรับเชลซีไม่มีอะไรพลาดนะครับถ้าเป็นเกมในลีกเนี่ยก็ถือว่ากลับมาโชว์ผลงานได้ดีครับ3นัดหลังสุดเจอทางด้านของฟูแล่มลูตันทาวน์คริสตัลพาเลซฟาดเรียบนะครับก่อนหน้านี้เกมเยือนแพ้นะครับส่วนเกมเยือนของเชลซีเนี่ยนะครับพักหลัง7เกมหลังชนะ3แพ้ไป4นะครับการแพ้เนี่ยแพ้วูฟเอเวอร์ตันนิวคาสเซิลแพ้แมนยูนะครับเนี่ยว่าดีมีดีชนะสเปอร์เฉยเลยอะนะครับก็ ผีเข้าผีออกเหมือนกันครับแต่ว่าพักหลังมาก็ขยับนะฮะตำแหน่งนะค่อนข้างที่จะเสถียรขึ้นนะฮะสำหรับตำแหน่งในทีมนะก็เลยฟอร์มก็เลยอย่างที่เห็นนะครับก็อาจจะดีขึ้นมาถนัดตานิดนึงวันนี้นะครับลูกต่อลิเวอร์พูลต่อครึ่งครบลูกไหลไปเป็น1ลูกแล้ว นะ ก็น่าติดตามเหมือนกันครับสำหรับราคาที่มันไหลส่งแบบนี้เนี่ยไปดูพี่ใหญ่ของเราอย่างสบู่เลยนะครับไหลจากครึ่งครบลูกราคาเปิดตั้งแต่วันที่3นะฮะเดือนมกราคมที่ผ่านมานะตอนนี้นะครับก็ไหลตั้งแต่มา3 4 15 19นะครับดังนั้นเกมในวันนี้เนี่ยลิเวอร์พูลอาจจะได้เปรียบอยู่นิดนึงนะครับเนื่องจากการเล่นในบ้านและฟอร์มดีด้วยนะครับลิเวอร์พูลต่อครึ่งครบลูกแล้วก็1ลูกในการเจอกับเชลซีในบ้านเนี่ยฮะย้อนกลับไปนะครับมีชนะ 2-0 ครับครึ่งครบลูกนะครับถ้าต่อนะฮะลิเวอร์พูลค่อนข้างที่จะเสมอค่อนข้างเยอะนะครับมันติดตรงนี้นั่นเองนะปีนี้ลิเวอร์พูลไม่สามารถเก็บแต้มเยอะ เก็บ3แต้มกับทีมในโซนบนเลยนะครับอันดับ1ถึงอันดับ6นะฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะลิเวอร์พูลอันตรายเลยทีเดียวนะครับลิเวอร์พูลเล่นราคา1ลูกในบ้านครับเสียแค่เกมเดียวกับแมนยูเท่านั้นเองครับส่วนเชลซีไปเยือนนะครับแพ้ราคาบ่อยด้วยนะฮะลิเวอร์พูลต้องมีเกมหนักนะครับกับอีก4วันถัดไปเนี่ยนะฮะเกมสุดสัปดาห์เจอกับทางด้านของอาร์เซนอลด้วยส่วนเชลซีเจอวูฟแฮมตันนะครับอันตรายฮะลิเวอร์พูลครับเอนโดยังไม่ช่วยกลับมานะครับก็นี่ครับไปลุ้นดูนิดนึง นะครับก่อนนักเตะเนี่ยนะฮะมีทางด้านของ line up นิดนึงนะครับไปดูเช็คข่าวกันก่อนนะครับ line up วันนี้ก็ว่าจะเป็นใครกันบ้างนะฮะเอ็นกุนกูกับกุสโต้นะครับน่าจะมีชื่อในทีมครับวันนี้นะ ครับก็ บอกว่านะครับมีชื่อในทีมแต่ไม่รู้จะได้ลงหรือไม่นะครับบางทีนิโคลัสแจ็กสันอาจจะกลับมาได้เร็วด้วยนะครับสำหรับ โปเชติโน่กล่าวนะครับแล้วก็เรานะครับตอนนี้ก็ต้องเข้าใจจริงๆว่าเราเนี่ยนะฮะมันเป็นเรื่องจริงครับในแง่ของประสิทธิภาพในการยิงประตูนะครับเรายังคงขาดกองหน้าที่ดีฮะสำหรับโปเชติโน่บอกว่าอย่างนั้นนะฮะกาลเกอร์ชาโลบาแล้วก็โบชานะครับน่าจะนะครับไม่เห็นในเกมนี้นะครับตลาดเงียบสงบครับเขาจะไม่ออกไปไหน นะครับยังคงไม่มีการขยับย้ายทีมนะฮะสำหรับลูกทีมของเชลซีนะครับส่วนนะฮะให้ความเห็นเรื่องของคอปนิดนึงนะครับโปเชติโน่บอกว่าคิดถึงคอปนะ แล้วขาดหักผมชอบดูเขาข้างสนามเสมอแบบว่าแบบนั้นนะครับคอปบอกว่าวันนี้นะฮะแม็กอริเทอร์ นะครับก็ น่าจะพร้อมลง นะฮะแล้วก็เทียโก้กลับมาซ้อมแล้วนี่นะครับมัคค่าลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมวันจันทร์ครับส่วนดีโก้ลงฝึกซ้อมแล้วนะครับมันน่าเหลือเชื่อจริงๆครับเขากลับมาแล้วนะครับแล้วก็เราจะไม่เร่งซาร่าให้ comeback กลับมานะครับเขาไม่มีแรงกดดันใดๆครับเราไม่รีบครับถ้าคุณรักษาเขาให้ดีเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีประสิทธิภาพมากกว่านะครับโมไม่พร้อมสำหรับเกมนี้อย่างแน่นอนแล้วก็นัดถัดไปนะครับแล้วก็อาจจะแย่กว่านั้นนะฮะแต่เขายังไม่พร้อมในเกมในวันนี้นะครับแล้วก็นี่นะฮะ ก็บอกว่าทุกคนใจเย็นครับในเรื่องของก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีฟานไดออกมาให้ความเห็นฮะว่านะครับเขาจะอนาคตของเขาจะเป็นไงในลิเวอร์พูลเหมือนกันก็ระส่ำระสายครับหลังจากนะครับเป็น Klopp effect นะผมคิดว่าแบบนั้นนะฮะก็บอกว่าอย่ากังวลใจไปเลยครับไม่มีอะไรครับเราต้องสู้กันต่อนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับ ทางด้านของพอชเนี่ยบอกว่าทางวันนี้เนี่ยยืนยันมาว่ามาโรกุสโตกับคริสเอ็นกุนกูนะครับจะอยู่ในทีมแต่ว่าจะได้ลงไม่รู้นะแต่ส่งรายชื่อแน่ในเกมในวันนี้นะครับดังนั้น line up ในวันนี้เนี่ยลิเวอร์พูลก็คงจะเป็นใครไม่ได้ฮะดิโก้โจโต้นะครับนี่น่าจะยืนหน้าเป้านะขยับนูนเยสมาฝั่งขวาครับดิอาร์สครับเคอร์ติสโจนแม็กลิเทอร์โซโบนะครับก็เป็นชุดที่แล้วนะใช่ไหมนะฮะนี่ฮะเป็นกักโปนะครับแต่วันนี้จะเป็นทางด้านของ เคอร์ติสโจนนะครับที่ลงมาแทนนะส่วนแผงหลังก็น่าจะสตาร์ทโกเมสกันก่อนครับโคนาเดอาโนนะครับฟานไดและเบเกอร์นะฮะ ส่วนเชลซีครับจะเป็นโคพานเมอร์ที่ยืนหน้าเป้านะครับจะเปลี่ยนแน่ๆครับหลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นทางด้านของแจ็คสันนะครับแจ็คสันก็ไม่น่าจะพร้อมลงเกมนี้เหมือนกันครับกาลาเกอร์ครับราฮิมสเตอร์ริงมาดูเก้นะครับเอนโซเฟอร์เนสไกเซโดนะครับเบอร์โดซินบานี่นะครับเคชีเวลดิซาซี่เนี่ยรู้หมดอยู่หมดนะครับผู้รักษาประตูเพชโตวิชนะครับนัดก่อนหน้านี้ผู้รักษาประตูเป็นซานเชสนะครับก็มีการบาดเจ็บนะก็ต้องไปลุ้นกันดูเหมือนกันนะครับก็ยังคงมีการบาดเจ็บเยอะสำหรับเชลซีนะฮะส่วนลิเวอร์พูลก็ไม่น่าจะมีเป็นหน้าเดิมๆนะครับน่าจะเสถียรลงตัวแล้วนะครับสถิติวันนี้โมซาลาห์ขาดหายไปแน่ๆลิเวอร์พูลอาจจะเสี่ยงในเรื่องของการเบิกสกอร์พอสมควรครับโคพันเมอร์กดไปแล้ว9นะดาวินนูเยสนะครับเห็นอย่างนี้ก็ทะลุมา7แล้วนะฮะในลีกนะดีโก้โจต้านะครับนิโคลัสแจ็กสัน7นะฮะดังนั้นโอกาสของลิเวอร์พูลเนี่ยอาจจะนะครับนิดนึงนะอาจจะเหลื่อมๆนิดนึงวันนี้สู้ได้ดีผมคิดว่าสู้กันมันด้วยแล้วก็สถิติทั้งคู่เนี่ยค่อนข้างที่จะเสมอกันนะฮะก็น่าจะลุ้นดูนะครับสถิติทั้งหมดลิเวอร์พูล47ประตูฮะส่วนเชลซี35สร้างสรรค์โอกาสลิเวอร์พูลดีกว่าทุกอย่างนะครับวันนี้เนี่ยเรตติ้งลิเวอร์พูลก็ชัดเจนกว่านะครับ 6.86 นะฮะส่วนเชลซี 6.69 ก็แต่ผลสถิติที่เจอกันมาเนี่ยมันเสมอนะฮะวันนี้ลูกหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าถ้าลิเวอร์พูลโอกาสเล่นในบ้านเนี่ยโอกาสชนะค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะฮะเพื่อนๆคิดว่าไงสำหรับเกมในวันนี้ลองคอมเมนต์กันเข้ามาครับผมยังตัดสินใจไม่ได้ นะครับสำหรับข้อมูลที่ผ่านมาแล้วก็เชลซีก็ดีขึ้นมาถนัดตาด้วยแล้วก็สถิติมันค่อนข้างน่ากลัวในเรื่องของผลเสมอฮะวันนี้ถ้าผมมองจริงๆเนี่ยลิเวอร์พูลได้เปรียบอยู่แล้วครับในการเล่นในบ้านนะแต่จะขาดหรือเปล่าหรือว่าจะติดเสมอมาอีกก็เป็นปัญหาของลิเวอร์พูลเหมือนกันนะครับ ออปต้านาไลท์ให้ลิเวอร์พูลชนะ 4-55% นะเอาคิดว่างั้นดีกว่านะครับส่วนเชลซี 49.5 นะครับโอ้โหเหลื่อมกว่าเยอะเลยนะครับเกือบ 3 เท่าเนี่ยนะฮะส่วน FC Table ครับให้ลิเวอร์พูลมีโอกาสชนะ 60% ครับเชลซีมีโอกาสชนะแค่ 17% ครับเสมอ 21นะครับทั้งคู่จะยิงประตูกันได้ด้วยนะครับ 59% อ่ะสกอร์สูงก็น่าติดตามเหมือนกันครับสำหรับราคาในวันนี้นะครับส่วนแฟนบอลของลิเวอร์พูลเนี่ยนะฮะแอนฟิลด์อินเด็กครับให้ลิเวอร์พูลชนะ3-1อ้าวนะครับก็ยังคงมองว่าลิเวอร์พูลเนี่ยนะฮะ วันนี้เนี่ยเสียงอึกทึกคึกโครมแน่ในถิ่นของแอนฟิลด์นะฮะ ก็รอคอปอะส่งคอปอะนะครับเดอะบูเนี่ยจะทำได้ดีก็จริงครับโคพันเมอร์เป็นผู้เล่นที่มีความหวังครับสำหรับเกมในวันนี้แต่เชื่อว่าลิเวอร์พูลจะกำชัยเหนือถึง3-1นะครับส่วนทางด้านของ Red and White the Kop นะฮะRed and White Kop เนี่ย .com นะฮะเป็นฟอรัมนะฮะเป็นคอลัมน์ของในเว็บนะครับบอกว่าลิเวอร์พูลจะชนะ 2-0 ครับดาวินนูเยสกับดีโก้โชโตนะฮะยิงคนละ1ประตูนะครับส่วนเดอะซันครับให้ความเห็นว่าเกมในวันนี้ลิเวอร์พูลจะชนะ 2-1 นะครับลิเวอร์พูลข้อเหมือนจะในบ้านเนี่ยไม่แพ้แน่ๆฮะ แล้วก็วันนี้ได้แอนดรูโรเบร์ตสันกับอาโนกลับมาด้วยนะครับดังนั้นสื่อจอมแฉอย่างเดอะซันเขาบอกว่า2-1นี่นะครับส่วนทางด้านสปอร์ตโมให้ 2-1 เช่นเดียวกันครับยังคงมองว่าเกมรับของลิเวอร์พูลยังคงมีปัญหานะแล้วก็เมื่อคำนึงถึง7เกมเนี่ยครับผมก็ยังคงมองว่า7เกมเนี่ยมันอันตรายนะมันเสมอกันมายาวๆครับให้ 2-1 แค่นั้นเองนะครับส่วนเดอะฮาร์ดไทเกิลให้เสมอเลยนะนะครับก็เป็นไปตามสถิติแหละครับตอนนี้ทั้งคู่อยู่ในฟอร์มที่น่าประทับใจอ่ะเขาบอกว่าแบบนั้นนะฮะแล้วก็หวังว่าจะเป็นการแข่งขันที่สูสีครับเสมอกันกินกันไม่ลงอีกลิเวอร์พูลก็คงจะระมัดระวังตัวพอสมควรเลยนะครับดาวินนูเยสน่าจับตามองฮะเกมในวันนี้นะครับส่วนทางด้านของสปอร์ตเคด้าให้ลิเวอร์พูลขาด 2-0 เอานะครับมีความเห็นว่าเกมในวันนี้ถ้าผมสรุปจริงๆว่าลิเวอร์พูลไม่แพ้เลยครับแต่จะชนะได้ด้วยสกอร์ไหนหรือว่าจะเสมออีกครั้งหนึ่งเหมือนกันนะครับ footballblog.co.uk ให้ 2-1 นะครับเนี่ยครับความเป็นไปได้มากสุดตอนนี้คือ 2-1 นะที่เขามองเกมนี้นะครับส่วนฟุตบอลให้ 4-1 เอาไปกันใหญ่แล้วฮะออกทะเลเชียร์ลิเวอร์พูลออกหน้าออกตาเกินไป นะฮะผมมองว่าแบบนั้นนะครับส่วน 90 Minute ให้ลิเวอร์พูล 3-1 ฮะ นะครับไม่ต้องสงสัยเลยว่าเกมในวันนี้เดอะบลูเนี่ยนะครับโชว์ผลงานได้ดีมากขึ้นภายใต้การคุมทีมของโปเชตติโน่ครับแต่วันนี้แอนฟิลด์เนี่ยนะครับเป็นนรกของทีมเยือนแน่นอนครับ3-1นะฮะสปอร์ตวิวครับ .co.uk ครับโดยทอมสมิธนะฮะบอกว่าเกมในวันนี้เนี่ยนะครับลิเวอร์พูลจะคลายความกดดัน นะ key man ที่สำคัญเนี่ยนะครับโจต้าก็ยังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงครับให้3-1ครับโอ้โห นะเพื่อนๆคิดว่ายังไงครับคอมเมนต์กันเข้ามานะฮะส่วนนิวนาวให้ลิเวอร์พูลเสมอครับนี่ฮะยังคงมีทีเด็ดที่ขาดนะครับสำหรับเชลซี นะครับเห็นได้ชัดว่า5นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมเนี่ยเสมอกันไม่ขาดด้วยดังนั้นเกมในวันนี้เนี่ยอาจจะนะครับเสมอกันอีกครั้งนะฮะส่วนนะครับเดอะสแตทโซนให้ลิเวอร์พูลชนะแล้วก็ทั้งคู่ยิงประตูกันนะครับทั้งต่อทั้งสูงน่าจะมาเห็นแน่นะครับสิงห์เดิมพันยังคงเลือกลิเวอร์พูลถึง 65% ครับในการต่อ1ลูกนะเชลซี 15% คล้ายนิวคาสเซิลเมื่อวานเลยนะครับดังนั้นคู่นี้เนี่ยตัดสินใจเลือกยากนะบางคนไปต่อก็ไปได้ฮะแต่โอกาสจบเสมอมันค่อนข้างเปิดกว้างเลยเนื่องจากทั้งคู่เนี่ยเสมอกันเยอะ นะครับ7เกมหลังเนี่ยผมคิดว่าเกมในวันนี้เนี่ยผมว่าลองเชลซีก็ไม่น่าจะเสียหายนะฮะถ้าลิเวอร์พูลชนะ 2-1 นะแต่ผมกลัวว่าผลเสมอมันอาจจะเข้าทางของเชลซีมากกว่าดินะฮะเชลซีทำได้ดีเสมอเมื่อเจอกับลิเวอร์พูลนะฮะ7นัดหลังเนี่ยแบบนี้ก็น่าติดตามเหมือนกันดังนั้นเกมในวันนี้ผมคิดว่า เชลซีน่าจะต่อกรได้ดีด้วยนะครับไม่น่าจะแพ้เกิน1ลูกอะถ้าแพ้นะผมลอง1ลูกยังลองได้ผมเลือกเชลซีนะ วันนี้นะครับลิเวอร์พูลยังคง นะครับเกมรับยังคงไม่ค่อยที่จะหวือหวาสักเท่าไหร่เหมือนกันนะครับแต่ว่าเชลซีพักหลังมาเนี่ยยิงประตูได้ดีเนี่ยดังนั้นเกมในวันนี้ผมคิดว่าเชลซีจะทำได้ดีครับฟันธงนะครับ อีกทีมครับอีกคู่หนึ่งนะครับซิตี้เจอกับเบิร์นลี่นะครับเป็นบอลหน้าเดียวแหละฮะซิตี้วันนี้คงจะชนะนะครับไม่มีอะไรมากเกมในบ้านชนะ6จาก9เกมวันนี้ได้ตัวผู้เล่นมาด้วยนะครับเบิร์นลี่อยู่อันดับที่19ครับเป็นรองบ๊วยเลยนะครับเกมเยือนชนะเกมเยือนทำได้ดีกว่าเกมเหย้านิดนึงนะครับสำหรับเบิร์นลี่นะครับก็10นัดหลังสุดไม่ต้องพูดถึงครับ20นัดก็ได้ฮะ เบิร์นลี่เคยชนะ ซิตี้แค่เกมเดียวปี2015นู่นเลยนะครับเก็บเรียบทุกราคาด้วยนะดังในแง่ของการทำเงินก็ยังคงดูดีกว่าด้วยนะฮะ ซิตี้ชนะรวดมาเลยครับ7เกมติดครับมีเสมอสะดุดในลีก 2-2 กับคริสตัลพาเลซแค่นั้นเองครับนัดล่าสุดนะครับกดชัยในช่วงท้ายเกมกับสเปอร์ไปได้ 1-0 ก่อนหน้านี้นะครับชนะนิวคาสเซิล 3-2 นะครับทำเงินมากลับพลิกกลับมาทำเงินแล้วนะฮะสำหรับทางด้านของซิตี้นะครับส่วนเกมในลีกเนี่ยอาจจะมีสะดุดเสมอกันไปบ้างครับช่วงก่อนหน้านี้นะแต่จากการเข้ามาของ กลับมาของเควินเดอบรอยน์เนี่ยส่งผลได้ดีพอสมควรนะครับส่วนเบิร์นลี่ครับเสมอลูตันทาวน์มาแล้วครับเราแพ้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 มาแต่ว่าในแง่ของการทำเงินเนี่ยอาจจะไม่ค่อยที่จะแย่นะ5 50 50 ก็ถือว่าต้องลุ้นเอาครับในเกมเยือนของเบิร์นลี่เนี่ยนะครับชนะแพ้เนี่ย3เม็ดอาจจะมีให้เห็นกันนะครับแต่ก็ยังคงมีดีในการยิงได้นะครับเล่นกับทีมใหญ่ๆอย่างวิลล่ายิงได้ 3-2 นะครับเล่นกับอาร์เซนอล 3-1 นะครับในเกมเยือนนะก็ถือว่าชัดเจนเลยเล่นกับสเปอร์ 1-0 อ้าวนะครับมีลุ้นเหมือนกันครับในเกมเยือนนะฮะวันนี้ราคาต่อ2ลูกควบไหล2ลูกครึ่ง นะครับผมคิดว่าเบอร์ลี่มันแพ้ไม่ขาดด้วยนะดังนั้นเบอร์ลี่ก็น่าติดตามเหมือนกันครับสำหรับเกมวันนี้ต้องไปดูผู้เล่นกันต่อนิดนึงครับว่าจะเป็นยังไงฮะวันนี้ครับอาวาเรสครับโดกูฟิลฟอร์เดนเบอร์โดซินบาครับโรดี้โควาซิตนะครับเดอะบอยแจ้งกับเป๊ปว่าเขาเล่นได้ไม่เต็มแน่ๆครับ90นาทีนะดังนั้นอาจจะเห็นเขาในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับสำหรับเควินเดอะบอยนอกนั้นไม่มีปัญหาใดๆครับสำหรับทางด้านของซิตี้นะฮะก็รอฮาแลนด์กับอาคานจี้กลับมาแค่นั้นเองครับส่วนเบอร์ลี่ครับตัวที่น่าจับตามองก็กุดมันสั้นนะครับรวมถึงเอ็มดูนี่ด้วยนะครับขาดไม่ได้นะตัวยิงประตูครับสำหรับ2ตัวนี้ส่วนตัวอื่นไม่มีปัญหาอะไรครับโอเชียนะครับเอ็กซ์ดอลนะฮะนะครับดาฮิลนะฮะแล้วก็วิตินโยเขาค่ายหลุดพอสมควรเลยตัวนี้นะครับเขาให้ 3-0 นะครับแต่ผมคิดว่าไม่ขาดฮะ2เม็ด 2-1 3-1 นะครับ 4-2 อาจจะเป็นไปได้ฮะก็ยิงประตูทีมใหญ่ได้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันสำหรับเบอร์ลี่นะครับต่อกรทีมใหญ่ได้ดีสำหรับในซีซั่นนี้ผมคิดว่าเป็นบอลหน้าเดียวเกินนะครับ ใครก็ถล่มไปซิตี้แหละผมคิดว่าเกมในวันนี้แพ้ไม่ขาดนะไปดูดีๆเนี่ยแพ้ไม่ขาดนะฮะสำหรับทางด้านของ นะครับเบอร์ลี่นะฮะเนี่ยครับ1-0 3-2 2-0นะครับมี 3-1มี 3-0 บอลถ้วย 3-0 กับเบรนท์ฟอร์ดขนาดนี้ผมคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาใดๆนะซิตี้พักหลังมาก็ยิงไม่ทะลุ3หรอกฮะ นะครับถ้า 3-0 ก็ยอมเสียไปแล้วนะครับแต่ผมคิดว่าวันนี้ 2-0 เนี่ยครับเจอทีมโซนท้ายตารางเชฟฟิลด์ก็ 2-0 น่าจะประคองนักเตะมากกว่าครับทั้งคู่จะ เจอพรีเมียร์ลีกกับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยครับนัดยาวๆเลยนะฮะ3-4 วันเตะ5วันเตะทีนะฮะต้องลุ้นเหมือนกันครับสำหรับซิตี้อย่าไปเจ็บกลับมาอีกนะครับดังนั้นคู่นี้ผมคิดว่านะครับเบอร์ลี่จะไม่แพ้เกิน2เม็ดครับฟันธงนะฮะส่วนอีกคู่หนึ่งครับสเปอร์กับเบรนท์ฟอร์ดนะครับไปอย่างรวดเร็วครับสเปอร์อันดับ5เจอกับ15เบรนท์ฟอร์ดปีนี้เบรนท์ฟอร์ดไม่ค่อยที่จะสู้ดีนักสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็กุนซือของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยมีชื่อสำหรับไปคุมลิเวอร์พูลด้วยนะครับแฟรงค์เนี่ยนะลุ้นกลับไปดูนะครับสเปอร์เล่นในบ้านชนะ7จาก10เกมนะครับแล้วก็เบรนท์ฟอร์ดเนี่ยนะฮะแพ้ในเกมเยือนชนะแค่2เกมนะครับมีโอกาส 22% ผมจะไปดูสเปอร์ลิเวอร์พูลด้วยนะครับเพื่อฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยสำหรับช่วงท้ายซีซั่นนะครับซื้อตั๋วอะไรไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะบินไปชมเกมที่อังกฤษกันเลยทีเดียวนะครับผลงานที่เจอกันครับดังนั้นทั้งคู่นะครับ6นัดหลังสุดนัดแรกนะครับเสมอกันมา2-2ต่อกรได้ดีนะ สำหรับทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดนะครับ4นัดหลังมาสเปอร์ไม่เคยชนะเบรนท์ฟอร์ดเลยนะครับถือว่าเป็นของแสลงฮะ นะผมไปนั่งดูในเกมปี 2022 เนี่ยโคตรมันเลยนะครับเกมนี้เนี่ยเสมอกัน 2-2 เนี่ย นะครับโอ้โหนะฮะ ออกนำก่อน 2-0 นะครับกลับมาเกือบตายเหมือนกันครับเกือบหลับแต่กลับมาได้อะนะสำหรับทางด้านของสเปอร์ นะก็พักหลังมาถือว่าค่อนข้างที่จะไม่ค่อยหวือหวาสักเท่าไหร่เหมือนกันนะครับ เกมสเปอร์เพิ่งแพ้ซิตี้มานะครับก็อกหักไปสำหรับ FA ครับนะครับก่อนหน้านี้ในลีกนะครับก็กลับมาขยับขึ้นมาดีแล้วก่อนหน้านี้ออกทะเลไปบ้างนะฮะสำหรับในช่วงก่อน Boxing Day นะฮะแล้วก็เบรนท์ฟอร์ดนะครับเพิ่งเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์มา3-2ก็เล่นเอาหือจับเหมือนกันนะครับก่อนหน้านี้นะครับนี่ฮะมีตัวที่สำคัญที่กลับมาแล้วเนี่ยที่ผมชอบนะเบรนท์ฟอร์ดนะครับอีวานโทนี่ฮะสลัดอาการติดพนันกลับมาแล้วนะฮะ ก็ต้องลุ้นกันดูเหมือนกันนะครับน่าจับตามองในเกมรุกนะครับสเปอร์วันนี้ต่อแค่ครึ่งครบลูกในบ้านนะฟอร์มเบรนท์ฟอร์ดขนาดนี้ต่อครึ่งครบลูกครับผมคิดว่าน้อยไปนะไปย้อนกลับไปดูเนี่ยนะครับเมื่อมาเจอกับเนี่ยครับเนี่ยฮะต่อครึ่งครบลูกมีปัญหาแน่ๆนะผมคิดว่าแบบนั้นนะครับสเปอร์เล่นราคานี้ค่อนข้างที่จะแย่ด้วยนะครับ นะฮะถึงจะชนะเนี่ยครับ1ลูกแต่ครึ่งเนี่ยเบรนท์ฟอร์ดไม่แพ้นะฮะแล้วก็พักหลังมาติดเสมอซะส่วนใหญ่นะครับผมคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหานะครับส่วน line up วันนี้เนี่ยสเปอร์ติโมเวนเนอร์อาจจะสตาร์ทตรงลงตัวจริงนะริชาริสันเมดิสันโอ้โหเมดิสันกลับมาแล้วนะฮะ ก็น่าติดตามเหมือนกันครับว่าแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะหวือหวาเราเป็นเกมแรกของเขาอีกนะ นะครับคูลูเซฟสกี้ฮอยเบีย นะครับรวมถึงเบนฮอยเบียน่าจะมีโอกาสมีส่อแววย้ายสูงนะครับ โอ้ full team เลยวันนี้นะฮะน่าจับตามองครับสำหรับสเปอร์นะครับสลัดการบาดเจ็บมาเยอะแล้วนะครับส่วนทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดครับอีวานโทนี่ครับมูเปนี่ครับขาดไม่ได้เลย2ตัวครับดัมสการ์จาเนลนะฮะรวมถึงเจนเซ่นนะครับเลวิพอตเตอร์นะฮะก็ลุ้นกันดูครับสำหรับเกมในวันนี้ผมว่าไม่น่าจะมีปัญหานะครับสำหรับในเรื่องของ line up นะทั้งคู่นะครับก็ผมมองว่าวันนี้ต่อครึ่งครบลูกมันน้อยไปว่ะ นะครับแล้วก็เบรนท์ฟอร์ดเมื่อเจอกับสเปอร์มันดุดันจริงๆอ่ะนะครับให้เท่าไหร่เนี่ยนะฮะทางด้านของวูสกอร์ให้ 3-1 ผมคิดว่าไม่น่าจะจบตรงนี้ผมว่าโอกาสจบเสมออาจจะมีเห็นด้วยราคาครึ่งครบลูกแบบนี้มากสุดสเปอร์เฉือนแค่เม็ดเดียวนะครับยอมเสียหูไปแต่ผมว่าโอกาสจบเสมอมีแน่ๆคู่นี้ฮะดังนั้นวันนี้เนี่ยทีเด็ดของผมเลือกที่บอลเยือนทั้งหมดเลยนะเชลซีเบิร์นลี่แล้วก็เบรนท์ฟอร์ด นะครับหวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะชื่นชอบในคลิปของผมนะครับทั้งหมดภายในคลิปเป็นเพียงทัศนคติส่วนตัวนะครับไม่เกี่ยวกับเรื่องอารมณ์หรือความชอบความรู้สึกเข้าไปนะผมแฟนลิเวอร์พูลยังคงเลือกเชลซีเลยวันนี้นะครับผมว่าโอกาสจบเสมอมีถ้าแพ้ไม่เกิน1ลูกด้วยนะครับดังนั้นเกมในวันนี้เชลซีเบิร์นลี่เบรนท์ฟอร์ดนะครับทีเด็ดของช่องบอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์สำหรับใครที่ติดตามเดี๋ยวผมส่งบิลให้ดูตอนดึกๆแล้วกันนะครับเพื่อที่จะเป็นทางเลือกในแง่ของการเดิมพันนะฮะหวังว่าวันนี้ทุกท่านทุกคนจะชื่นชอบคลิปของผมฝากกดไลค์กดแชร์รวมถึงกดติดตามช่องบอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์กันด้วยหวังว่า AI ของ YouTube รวมถึงเพื่อนๆจะดันผมไป 10,000 วิวเร็วๆนี้นะครับขอบคุณมากทุกคนจริงๆแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ร่ำๆรวยๆเฮงๆสวัสดีครับ